สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ห้องมสามทับเก้าและมสามทับสิบครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในวิชาโครงงานอาชีพกับครู SARANYU นะครับ ในหัวข้อเรื่องการเขียนนิยามศัพท์ และการเขียนบทที่สองเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับของโครงงาน ซึ่งมันจะต่อซึ่งจะต่อจากงานที่ครูสั่งให้ส่ง ใน งานที่ที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมารู้ความหมายของนิยามศัพท์นะครับ นิยามศัพท์หมายถึง การให้ความหมายนะครับ หรือว่าคำเฉพาะที่ใช้ในการวิจัยนะครับหรือการศึกษาค้นคว้า เพื่อให้ผู้วิจัยและ เข้าเข้าใจความหมาย และคำที่ตรงกันนะครับ คำนิยามเนี่ยต้องคำนึงถึง ตัวแปรนะครับแล้วก็มีความหมายที่ชัดเจนนะครับน่าเชื่อถือนิยามศัพท์นะครับมีสองประเภทนะครับก็คือนิยามศัพท์เชิงความหมายนะครับเช่น ผักสวนครัวนะครับก็คือมีความหมายว่า พืชผักที่ปลูก ในบริเวณ บ้านที่อยู่อาศัยเป็นต้นครับ หรือไม่ก็สติปัญญาหมายถึง ความจำทางสมองที่คิด นะครับในการที่มีเหตุผลและการแก้ปัญหาเป็นต้นครับ และ อีก ประเภทหนึ่งนะครับของนิยามศัพท์ก็คือ นิยามศัพท์เชิงปฏิบัติการนะครับ เป็นคำที่ บอกความหมายที่กำหนดพฤติกรรมตัวบ่งชี้หรือว่าเครื่องมือชี้วัดนะครับซึ่ง ในการทำโครงงานเบื้องต้นของเรานะครับในครั้งนี้ก็จะไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเราก็จะ เน้นในการเขียนนิยาม เชิงความหมายเป็นหลักครับ ต่อไปนะครับก็คือ ตัวอย่าง ของการเขียนคำ นิยามนะครับซึ่ง จะเป็นในหัวข้อ การปลูกผักสวนครัวใน ขวดน้ำพลาสติกตัดครึ่งนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สองย่อหน้าด้วยกันนะครับก็คือ เกษตรในครัวเรือนนะครับหมายถึงอะไรนะครับก็คือหมายถึงการปลูกหรือการดูแลเลี้ยงดูทำให้ เพิ่มพูนการ เข้าสู่กระบวนการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อผลิต อาหารนะครับหรือว่า เนื้อสัตว์ผักผลไม้นะครับเพื่อใช้ในครัวเรือนเป็นต้นครับ ย่อหน้าที่สองก็คือพืชผักสวนครัว คือความหมาย ของพืชผักสวนครัวนะครับ ก็คือพืชที่ใช้ ส่วนต่างๆในการ เป็นอาหารนะครับที่เราปลูกในบริเวณพื้นที่อาศัยของ ของเรานะครับ ก็มีการยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์นะครับว่าใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ ต่อมาก็คือการเขียนบทที่สองนะครับ เอกสาร เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง ในบทที่สองของโครงงานเนี่ยคือการนำความรู้จากการไปศึกษาค้นคว้าต่างๆนะครับมาเป็น มาเขียนเป็นองค์ความรู้นะครับ ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงานของเรานะครับ เพื่อสนับสนุนการศึกษาค้นคว้านะครับ ของผู้ทำโครงงาน โดยผู้ทำโครงงานเนี่ยต้องคำนึงถึงความถูกต้องนะครับความน่าเชื่อถือนะครับ และแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับและมีการอ้างอิง ถึงแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการให้การเครดิตนะครับกับ ผู้เขียน ข้อมูลนะครับแล้วก็เพื่อการศึกษาย้อนกลับนะครับว่า ข้อมูลที่เราได้เนี่ย ถ้าเราต้องการศึกษาให้ลึกซึ้งขึ้นเราต้องไปศึกษาที่ไหนนะครับ โดยจะมีตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของ บทที่สองการเขียนบทที่สองนะครับเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งจากข้อจำกัดที่นักเรียนต้องเรียนออนไลน์นะครับก็ครูก็เลยได้เขียนตัวอย่างนะครับวิธีการเขียนบทที่สองนะครับเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่อง ของผักสวนครัว นะครับก็จะมีในหัวข้อของ ความหมายนะครับของพืชสวนครัวนะครับ แล้วก็ ผักสวนครัวเนี่ยคืออะไรนะครับวิธีการปลูกเป็นอย่างไรนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือประโยชน์ ของการปลูกผักสวนครัวนะครับว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่า ส่วนประกอบด้วยกันสามส่วนนะครับ ด้วยกันนะครับ แล้ว เมื่อเราได้ไปศึกษาค้นคว้าเนี่ย เราก็จะมาเขียนนะครับว่าเอกสารว่าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงานของเราเนี่ยมีอะไรบ้างประโยชน์นะครับ ของ สิ่งที่เราทำเนี่ยเกิดอะไรบ้างนะครับ และเมื่อ นักเรียนได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำนะครับ ก็คือเขียน ในส่วนของ นิยามศัพท์นะครับ และในส่วนของบทที่ สอง โดยให้ส่งในอัลบั้มนะครับ อัลบั้มเดิมที่ได้ ส่งครูมาแล้วนะครับ โดยขั้นตอนนะครับในการ เข้าไปเพิ่มรูปในอัลบั้มนะครับ ก็คือ เข้าไปที่ขีดสามขีดนะครับ บางเครื่องอาจจะเป็นจุดสามจุด อยู่ด้านมุมบนหรือมุมล่างของของหน้าจอนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่หน้าจอขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เลือกลูกศรนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกศร เครื่องหมาย คล้ายๆเครื่องหมายมากกว่านะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามครับ หาชื่อของ ตัวนักเรียนเองนะครับ แล้วก็กดที่จุดสามจุดนะครับ ในในหน้าจอ ก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับสี่ สี่เมนูให้เราเลือกเพิ่มรูป นะครับ เมื่อกดเพิ่มรูปแล้วนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอขั้นตอนที่ห้าครับ เมื่อเข้ามาในหน้าจอนี้นะครับ ให้นักเรียนสามารถ เลือกเพิ่มรูปได้ครับ โดย รูปไหนที่นักเรียนเลือกนะครับ จะเป็นวงกลมสีเขียวตามตัวอย่างนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ เลือกได้ มากกว่าหนึ่งรูปครับ ไม่ว่านักเรียนจะเขียน หรือจะส่งรูปเข้าอัลบั้มกี่รูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดต่อไปครับ เมื่อกดต่อไปนะครับ จะเข้าสู่ขั้นตอนที่หกครับ ขั้นตอนการเพิ่ม รูปนะครับ ให้นักเรียนเลือกที่เพิ่ม เป็นอันเสร็จขั้นตอนการ ส่งงานทาง อัลบั้มครับ การเพิ่มรูปในอัลบั้มนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับ ก็ ขอให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ การเขียน คำศัพท์นิยามนะครับ แล้วก็บทที่สองนะครับ โดยครูจะแนบตัวอย่างนะครับ ในกลุ่มไลน์นะครับ ให้นักเรียน แล้วก็เขียน ลงใน ใบงานแบบ on hand นะครับ ที่นักเรียนที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ เขียนต่อจาก งานชิ้นที่แล้วนะครับ แล้วก็ส่งนะครับ สำหรับคาบนี้สวัสดีครับ